สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เสาร์วันจันทร์ยายสำรวย สั่งเสามาเฮ็ดคอกฟางพี่น้องคอกฟางให้งัวงัวบ่มี ที่เอาฟะไอ้บ่มีคอก ที่เก็บฟางพี่น้อง ก็เลย ต้องยกแล้วก็ต้องให้เขาอัดฟางเอามาเขามาเก็บไว้ สั่งให้รถเพิ่น เอามาลงให้แต่เช้า ก็บ่เช้าปานใดดอกพี่น้องประมาณ สองสามโมงนี่ล่ะแต่มื้อนี้แดดจ้าแฮง ก็เสาจำนวนเก้าต้นพี่น้องก็เฮ็ดตามมีตามเกิดพี่น้องบ่มีไม้นั่นสิเอายูคานั่นล่ะ เอายูคาเป็นไม้หัดข้อเสาเป็นไม้ตีนกาเป็น ไม้ละแนง เฮ็ดพอได้ ใส่ฟางไว้ให้กินหน้าฝนปีหน้าพี่น้อง เพราะว่าปีนี้ ปีนี้มันก็เข้าฤดูหนาวฤดูแล้งแล้วเนาะ แต่ว่าฟางก็อัดยังบ่ทันได้ดอกพี่น้อง แบบว่าน้ำมันยังมีอยู่มันลงบ่ได้รถติดก็เลยต้อง มาเตรียม ทำ ยก ยกโรงเรือนโรงเรือนไว้ถ้าเก็บ ก็เฮ็ดบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเพราะว่างบน้อยเฮ็ดตามตามงบ เสาเก้าต้นก็จังค่อยเฮ็ดออกไปทีละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เฮ็ดตามตามทุนพี่น้อง ก็คลิปนี้แม่ใหญ่สำรวยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ด คลิปใหม่ๆอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้กำลังใจจากพี่น้อง แฟนคลับใหม่เก่าทางไกลทางใกล้ ขอขอบคุณ ที่เขามารับชม ช่อง ช่องยายสำรวยเนาะพี่น้องเนาะ ช่องสำรวยศรพรม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ รัวๆเนาะพี่น้องเนาะ ยายสำรวยขันเว้าผิดขาดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแม่ยายสำรวยก็เป็นคนเว้าผิดๆถูกๆเนาะพี่น้องเนาะ อย่าถือสมถือสาแม่ยายสำรวยเด้อพี่น้องเด้อ ยายสำรวยเป็นคนสุรินทร์เป็นคนที่เว้าบ่ค่อย บ่ค่อยอ่อนหวานพี่น้องแต่จริงใจเด้อพี่น้องเด้อ เว้าคล้ายๆกับคนศรีสะเกษแม่ใหญ่สำรวยก็บ่ฮู้คือกันว่ามันมันอยู่ต่อเขตสำเนียงมันเป็นแบบนี้แหมพี่น้อง ก็เลยบ่ฮู้จักสิว่าจั่งใดเว้าแบบ มันมันเว้าแบบอื่นบ่ได้แหมพี่น้องเว้าไทยก็บ่ค่อยแข็งแรงดอกแม่ใหญ่สำรวย เว้าได้ส่ำนี้แหละเว้าได้เป็นโตของแม่ใหญ่สำรวยเองพี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆสุผู้สุคนที่เขามาติดตามรับชมให้กำลังใจแม่ใหญ่สำรวยเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ